เขาต้องอ้อนกันก่อน เขาไปทำงาน ทำงานสองวัน นอนกอดกันสองวันนะอ้วน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสายตา ไหนอะไหนอะ นอนซุกซุก อย่างงอนน่ะ นะ แม่ไปทำงานก่อนนะ ฮะ ฮะ หอมหน่อยหอมหน่อย โอ้โหงอน วันนี้ ต้องไปทำงาน สองคืน ไม่ได้นอนกอดกันสองคืน อย่างงอนนะ ดูดู ว่าก็ตื่นตีห้าครึ่งจะถึงบ้านเที่ยงคืน วันนี้หกโมงเช้าอีก ดูดูดู ไปแล้วแม่ไปทำงานก่อนเดี๋ยวสายบาย เจอกันนะลูก